ปีใหม่ฝนตก นอนหลับลุกขึ้นมา มาทำกับข้าว มาแกงขนุนให้ลูกนะคะเนาะ ถามลูกว่าอยากกินไหม ฝนตกมากเลยค่ะแม่ๆ โอ้ย วันพญาวัน เขาเรียกว่าวันพญาวันเนาะ ฝนตกทุกภาคไหมเอ่ย หน้าคุณย่า หลับลุกใหม่ใช่ไหมเอ่ย เฮ้ย ฝนตก ฝนตกนะคะ ฝนตก นี่นะคะ โอ้ย อากาศนะ ฝนตกบ้านหม่อน ฝนตกฟ้าฮ้องตวยหม่อนเหย นั่นน่ะ ไปหลายหลังอยู่น่ะ ไปแล้ว บ้านอุ๋ยตาไปแล้ว ผูกส่งเคราะห์บ้านล่ะ แกงมะนูนเนี่ย ก่ำลังเนี่ย เจ้า ฟ้าฮ้องฟ้าค้างแม่ นู่นหม่อนอยู่บ้าน หลับลุกมาเจ็บหัว มันเจ็บตั้งแต่ตะคืนมาแล้วน่ะ มันฮ้อนตี้ไฟดับไปเนาะ น้องปิ้งแหมแหละ <laughs> ปิ้ง ถ้าปิ้ง ปิ้งต้องสุกก่อน ปิ้งลืมแหมเนาะ อันมันก็แห้งอะ ดู <laughs> แกงขนุน ฝนตกฟ้าร้อง หน้าคุณย่า ฮะ เจ้า <laughs> หน้าคนหลับลุกใหม่ ฝนตกฟ้าฮ้อง ฟ้าค้าง วันพญาวัน แต่ฝนตก แกงขนุน แกงขนุน ทำแกงขนุนก่อน